หม้อพักไอเสียดีจริงไหมใส่ไม่ใส่อันไหนดีกว่ากันวันนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมป้องนะครับวันนี้ช่องรถไถอิเซกิแมสซี่ เจพีที แทรกเตอร์ นะครับโคราชลำนารายณ์ลพบุรีสระบุรีนะครับ ก็จะมาไขข้อข้องใจนะครับว่าหม้อพักไอเสียเนี่ยนะครับมันดีจริงไหมใส่ไปทำอะไรถ้าไม่ใส่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ก่อนอื่นนะผมเคยทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องใส่เทอร์โบประหยัดจริงไหมถ้าใครยังไม่เคยได้ดูนะครับก็สามารถคลิกไปดูก่อนได้เลยนะในมุมขวาบนนะครับส่วนท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับก็กดได้เลยนะครับเพราะช่องเราไม่ได้มีแต่เรื่องรถไถนะครับไปชมกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อของหม้อพักไอเสียเนี่ยครับเราก็ต้องรู้เรื่องของไอเสียนะครับว่ามันคืออะไรผมจะขออธิบายง่ายๆอย่างนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยจะมีวงจรการทำงานของเครื่องยนต์อยู่4ขั้นตอนนะครับนั่นก็คือ 1. ดูดอากาศเข้าห้องเผาไหม้เครื่องยนต์นะครับโดยลูกสูบนะครับจะเคลื่อนที่ลงจากตำแหน่งบนสุดจนถึงล่างสุดนะครับ 2. อัดอากาศที่ดูดเข้ามาจากหัวข้อ1นะครับ จังหวะนี้นะเมื่ออากาศถูกอัดจนลูกสูบเกือบจะถึงตำแหน่งบนสุดนะครับเชื้อเพลิงจะถูกฉีดผ่านออกมาจากหัวฉีดนะครับเข้าสู่ห้องเผาไหม้แล้วเกิดการลุกไหม้นะครับระหว่างเชื้อเพลิงกับอากาศนะ 3. ระเบิดหรือเผาไหม้ภายในห้องเผาไหม้นะครับ ก็จะดันให้ลูกสูบเคลื่อนที่ลงจากตำแหน่งบนสุดจนถึงตำแหน่งล่างสุดนะครับ 4. คายเมื่อก๊าซที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้นะครับขยายตัวจนดันลูกสูบจนถึงตำแหน่งล่างสุดแล้ว ลูกสูบก็จะเริ่มเคลื่อนตัวพร้อมกับลิ้นไอเสียเปิดนะครับแล้วลูกสูบก็จะดันเอาไอเสียหรือก๊าซที่เกิดจากการเผาไหม้ ออกไปโดยผ่านลิ้นไอเสียนั่นเองนะครับโดยจังหวะที่4นี่แหละครับไอเสียออกมาแล้วท่อไอเสียของเราเนี่ยครับที่จะเป็นตัวลำเลียงไอเสียของเราออกไปนั่นเองเรามาว่ากันต่อเลยนะครับ หน้าที่ของหม้อพักไอเสียคืออะไรคุณอาจจะยังสงสัยใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรกันแน่นะอย่างแรกนะครับโดยหม้อพักไอเสียเนี่ยมีหน้าที่ลดอุณหภูมิไอเสียลดแรงดันและควบคุมการขยายตัวของไอเสียนะครับโดยไอเสียที่ออกมาจากเครื่องยนต์เนี่ยสูงประมาณ 3.5 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรอุณหภูมิสูงประมาณ 600-800 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งมันสูงมากๆนะแรงดันที่สูงและความร้อนเนี่ยมีผลทำให้ไอเสียนะครับเกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็วและเกิดเสียงดัง พูดง่ายๆเห็นภาพก็คือ เคยเห็นไหมครับไฟแลบที่ออกมาจากปลายท่อหรือยกตัวอย่างนะก็คือมอไซค์ซิ่งนะครับบิดทีนะไฟแลบออกมาจากปลายท่อเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นหม้อพักไอเสียเนี่ยทำหน้าที่ลดอุณหภูมิและแรงดันก่อนออกสู่ภายนอก จากหน้าที่ดังกล่าวนะครับ นอกจากจะลดอุณหภูมิสู่ภายนอกแล้ว ยังลดเสียงไปในตัวได้เช่นกันนะครับ ประเภทของหม้อพักไอเสียนะครับ เราสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทง่ายๆนะ แบบที่1แบบไส้ย้อน เราก็มาว่ากันเลยนะครับสำหรับไส้ย้อนคืออะไรนะ ไส้ย้อนนะครับก็คือการที่ไอเสียออกมาจากหม้อพักแล้ว ถูกบังคับให้วิ่งวนตามหม้อพักหรือกักกั้นไอเสียไว้ก่อนแล้วค่อยปล่อยออกมาอีกทางหนึ่งนะ โดยหม้อพักแบบไส้ย้อนนี้นะครับ เป็นหม้อพักที่ออกมาจากโรงงาน เหมาะกับรถเดิมๆเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประหยัดชิวๆกันไปนะครับ 2. แบบไส้ตรงนะครับ เอาแบบง่ายๆก็คือ หม้อพักไอเสียที่เข้า จาก A นะออกไป B เลยตรงๆนะไม่มีการวนเวียนไม่พักไหน เรียกว่าตรงๆไปเลยหม้อพักแบบนี้นะครับ มีหน้าที่แค่ซับเสียงขึ้นมาอย่างเดียวนะครับ นิยมมากๆนะครับ ในรถแข่งและนะครับผม อ้าวพอเรารู้แล้วนะว่าหม้อพักมีหน้าที่ยังไง แล้วรถไถล่ะครับเป็นยังไง แน่นอนนะครับว่าถ้าคุณยังไม่ทราบนะ ผมจะแจ้งให้ฟังอีกรอบนะครับ ว่ารถไถเนี่ยมีกฎหมายควบคุมความเร็วนะครับ ไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นคงไม่แรงไปกว่านี้แล้วนะครับ เลยทำให้ผู้ผลิตส่วนใหญ่นะครับทำหม้อพักแบบไส้ย้อนออกมาแน่นอน เพื่อป้องกันเสียงที่เกิดขึ้นจากการคายเสียงออกมานะครับผม ข้อดีข้อเสียของหม้อพักไอเสียนะ เรามาว่ากันถึงข้อดีข้อเสียของการมีหม้อพักไอเสียกันก่อนนะครับ มีดังนี้ข้อดีนะครับ 1. ลดเสียงที่จะเกิดขึ้น เนื่องจากรถไถเราเนี่ยครับเครื่องยนต์มักอยู่ใกล้กับคนขับมากนะครับ ดังนั้นถ้าคุณไม่มีหม้อพักเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าในระยะยาวเนี่ยหูดับแน่นอน นะครับผมขนาดใส่หม้อพักเนี่ยผมว่ายังว่าดังเลยนะขนาดเร่งเครื่องยนต์นะครับผมถ้าเราใส่ไถไล่จริงๆนานๆเนี่ยผมรับประกันได้เลยนะครับว่าหูมีดับอย่างแน่นอนนะครับ หรือส่งผลเสีย ต่อหูในระยะยาวแน่นอนนะครับ ข้อ2นะครับ ประหยัดน้ำมันรวมถึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอนครับข้อนี้ยังไงก็ต้องมานะ เนื่องจากมีการพักไอเสียทำให้อุณหภูมิลดลงแรงดันก็ลดลงมลพิษก็ลดลงไปด้วยเนาะส่วนประหยัดน้ำมันเนี่ยคือมัน ไม่ได้แรงมากครับถ้าเทียบกับรถที่ไม่มีหม้อพักไอเสียนะครับผมถูกไหม ข้อดีไปแล้วมาถึงข้อเสียกันเลยดีกว่านะครับ ข้อ 1 แรงม้าที่หายไป เนื่องจากการมีหม้อพักไอเสียนะครับสามารถทำให้เกิดการไหลย้อนกลับของไอเสียได้นะครับอาจจะทำให้เกิดอาการจุกไอเสียหรือไอเสียแน่นจนเกินไปนะครับเลยไปทำให้ไม่ได้จุดระเบิดอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับผมขอสรุปนะครับโดยตัวผมเองนะสำหรับเรื่องเกี่ยวกับหม้อพักรถไถนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ ไม่ได้ชอบความแรงไม่ได้ชอบเสียงอันไพเราะของเครื่องยนต์ไม่ชอบอัตราเร่งที่สูงมากๆตอบสนองเท้าได้ดีเนี่ยครับใส่เลยครับหม้อพักไอเสียเนี่ยเพราะในระยะยาวแล้วเนี่ยหูคุณก็จะดีนะครับคุณไม่ต้องมาปวดหัว กับการที่จะต้องมาหูดับหรืออะไรแล้วก็ไม่ได้เป็นภาระ ให้กับคนรอบข้างในการขับไปแล้วมันมีเสียงดังนะแต่ถ้านอกเหนือจากที่ผมได้กล่าวมานะครับใส่ไปโลดครับเพราะมันแรงขึ้นดังขึ้น ตอบสนองมากนะครับสำหรับวัยรุ่นหรือคนที่รักความแรงนะครับถ้าชอบก็ใส่ไปโลดนะไม่มีใครห้ามนะจ๊ะเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ สำหรับช่องเราช่อง อิเซกิแมสซี่ เจพีที แทรกเตอร์ นะครับก็คงต้องขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะถ้าท่านใดนะครับสนใจก็อย่าลืมบอกเราได้นะครับว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับหรือสนใจเรื่องไหนเดี๋ยวเราทำให้เลยนะ แต่สุดท้ายนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายบาย